ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่เก้านะคะ ตัวอย่างที่เก้ากำหนดเมทริกซ์ A มาให้แบบนี้นะคะ เมทริกซ์ A มาให้ แล้วก็เมทริกซ์ B มาให้ เราจะเห็นว่าเมทริกซ์ของ A ของเรามีมิติอะไรคะ อ่ะ เนื่องจาก A ของเรามีมิติอะไรคะ กี่แถว หนึ่งแถวสามหลัก B ของเรามิติสามแถวหนึ่งหลัก อ่า ดังนั้น เอ บี ของเรานะคะ จะเป็นเมทริกซ์ขนาดเท่าไหร่คะ เมื่อเราเอา A มาคูณกับ B เราจะได้เมทริกซ์ขนาดตัวนี้ใช่ไหมคะ แถวคูณหลัก จะได้เป็นเมทริกซ์ขนาดหนึ่งคูณหนึ่ง บี เอ ล่ะ บี เอ จะได้เป็นเมทริกซ์ขนาดเท่าไหร่คะ B คือตัวหน้าเนาะ A คือตัวหลัง อ่ะ ก็จะได้เป็นเมทริกซ์ขนาดสาม อ่ะ แถวของ B เนาะ แถวของ B กับหลักของ A ก็จะได้เป็นสามคูณสาม สามคูณสาม อย่างนี้นะคะ อ่ะ เมื่อกี้ที่ครูข้ามไปที่ครูไม่ได้พูดถึงว่าสองเมทริกซ์เนี้ยมันคูณกันได้ไหม นั่นเราต้องรู้แล้วว่าเมทริกซ์ที่มันคูณกันได้คือเมทริกซ์นั้นจะต้องมีอะไรคะ มีหลักของตัวหน้าเท่ากับแถวของตัวหลัง ซึ่งอันเนี้ยมันเท่ากันอยู่แล้วนะคะ มันเท่ากัน และคูณกันได้จะได้เมทริกซ์เป็นตัวนี้ หนึ่งคูณหนึ่ง แบบนี้นะคะ โอเคเนาะ ทีนี้เราจะมาหา เอ บี แล้วก็ บี เอ นะคะ มาหา เอ บี และ บี เอ อ่ะ หา เอ บี วิธีทำ เอ บี เท่ากับ เขียนลงมาเลยค่ะ A ของเรามีอะไรบ้าง A หนึ่งหนึ่ง B หนึ่งสอง A หนึ่งสาม ไม่ใช่ A หนึ่งสอง A หนึ่งสาม อ่ะ B ของเราล่ะคะ B หนึ่งหนึ่ง B สองหนึ่ง B สามหนึ่ง เอา A คูณ B เอาแถวที่ หนึ่ง คูณหลักที่หนึ่งอ่า ดังนั้นจะได้เท่ากับเราจะได้เมทริกซ์ขนาดอะไรนะคะตัวแรก หนึ่งคูณหนึ่งใช่ไหมหนึ่งคูณหนึ่งคือตัวเดียวเราก็จะเอาแถวที่ หนึ่งคูณกับหลักที่ หนึ่งแบบนี้อ่ะคูณกันทีละตัวค่ะ จะได้เท่ากับ เอ หนึ่ง หนึ่ง คูณ บี หนึ่ง หนึ่ง บวก เอ หนึ่ง สอง คูณ บี สอง หนึ่ง บวก เอ หนึ่ง สาม คูณ บี สาม หนึ่ง แบบนี้ นะคะ จบ แค่นี้เพราะมันติดตัวแปรเนาะ เอ หนึ่ง หนึ่ง บี หนึ่ง หนึ่ง บวก เอ หนึ่ง สอง บี สอง หนึ่ง บวก เอ หนึ่ง สาม บี สาม หนึ่ง โอเค ยังไม่ต้องใส่วงเล็บอ่ะ ลบออกเพื่อความสวยงามนะคะ ไม่ต้องใส่วงเล็บ บี สาม หนึ่ง จบ เมทริกซ์ เอ บี ต่อไปหาเมทริกซ์ บี เอ อ่ะ บี เอ จะต้องเท่ากับ บี หนึ่ง หนึ่ง บี สอง หนึ่ง บี สาม หนึ่ง คูณกับ เอ หนึ่ง หนึ่ง เอ หนึ่ง สอง เอ หนึ่ง สาม โอเค อันนี้เราจะได้เป็นเมทริกซ์อะไรออกมาแน่นอนคะ มิติสามคูณสามเนาะที่เราหาไว้ตั้งแต่ตอนแรก นี่ไง เราจะได้เป็นเมทริกซ์มิติสามคูณสาม โอเค ตำแหน่งแรกเราก็จะได้เป็นอะไรคะ ตำแหน่งแรก เอาแถวที่หนึ่งคูณหลักที่หนึ่งเนาะ แถวหนึ่งหลักหนึ่งคูณกันได้เป็นอะไร เอ หนึ่ง หนึ่ง บี หนึ่ง หนึ่ง ต่อไปแถวที่หนึ่งคูณหลักที่สอง ก็จะได้ เอ หนึ่ง สอง บี หนึ่ง หนึ่ง ต่อไปเอาแถวที่หนึ่งคูณหลักที่สามจะได้ เอ หนึ่ง สาม บี หนึ่ง หนึ่ง แถวที่หนึ่ง คูณหลักที่แถวที่สองคูณหลักที่หนึ่ง ก็จะได้ เอ หนึ่ง หนึ่ง บี สอง หนึ่ง ต่อไปอะไรคะ เอ หนึ่ง สอง บี สอง หนึ่ง ต่อไปก็จะเป็น เอ หนึ่ง สาม บี สอง หนึ่ง ต่อไปแถวที่หนึ่ง อ่าไม่ใช่แถวที่สามตรงนี้แถวที่สามเนาะแถวที่สามหลักที่หนึ่งก็จะได้แถวที่สามคูณกับหลักที่หนึ่งก็จะได้เป็นอะไรคะ เอ หนึ่ง หนึ่ง บี สาม หนึ่ง ต่อไป เอ หนึ่ง สอง บี สาม หนึ่ง ต่อไป เอ หนึ่ง สาม บี สาม หนึ่ง แบบนี้นะคะ เราก็จะได้เมทริกซ์ใหม่ที่มีมิติ สามคูณสาม มานะคะ โอเค ต่อไปที่ตัวอย่างที่สิบเลยนะคะ มาดูตัวอย่างที่สิบจงหา เอ บี และ บี เอ อ่ะ ตัวอย่างการคูณเมทริกซ์จะเยอะหน่อยนะคะ โอเค หา เอ บี และ บี เอ วิธีทำ เอ บี เท่ากับ เรามาดูก่อนว่าเมทริกซ์นี้มิติอะไร สองคูณสอง สองคูณสอง ดังนั้นเมทริกซ์ เอ บี จะต้องได้มิติอะไรคะ มิติอะไร สองคูณสอง แน่นอน อ่า สองคูณสอง เมทริกซ์ บี เอ จะได้เป็นอะไรคะ แถวคูณหลัก ก็จะได้เป็น สองคูณสอง เช่นกัน อ่า สองเมทริกซ์นี้จะได้เป็นเมทริกซ์ใหม่มาเป็นเมทริกซ์ที่มีขนาด สองคูณสอง เหมือนกันนะคะ โอเค หา เอ บี ก่อน เอ บี ของเราก็คือ หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง คูณกับ หนึ่ง ลบสาม สี่ ห้า แบบนี้เนาะ ทีนี้เราก็จะคูณกันธรรมดาเหมือนที่เราเคยทำมา แต่ว่าลักษณะการคูณจะเร็วขึ้นนะคะ เอาตำแหน่งนี้ก่อน ตำแหน่งตรงนี้ก่อนนะคะ แถวหนึ่งหลักหนึ่ง อ่า แถวหนึ่งหลักหนึ่ง ก็จะได้เป็นหนึ่งคูณหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งบวกศูนย์คูณสี่ ต่อไปแถวหนึ่ง แถวหนึ่งหลักสองก็จะได้เอาแถวที่หนึ่งคูณกับหลักที่สองเนาะ จะได้เป็นอะไรคะ หนึ่งคูณลบสามบวกกับศูนย์คูณห้า ต่อไปตำแหน่งตรงนี้ เป็นแถวที่สองหลักที่หนึ่งอ่ะ ก็จะเอาแถวที่สองคูณกับหลักที่หนึ่ง จะได้เป็นสองคูณหนึ่งบวกหนึ่งคูณสี่อ่ะ สุดท้ายตำแหน่งนี้เป็นแถวที่สองคูณกับหลักที่สองใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็นแถวที่สองเนาะ ก็เป็นสองคูณลบสามบวกกับหนึ่งคูณห้าอ่ะ โอเค ดังนั้น เอ บี ของเราก็จะเท่ากับอะไรคะ หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง ลบสามบวกศูนย์ได้ลบสาม สองบวกสี่ได้หก ลบหก ลบหก บวกห้าได้ลบหนึ่งเนาะ โอเค เรียบร้อย เอ บี โอเคค่ะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างโจทย์ที่เราใช้ การคูณเมทริกซ์ในการแก้ปัญหานะคะ ตัวอย่างที่ สิบสอง การแข่งขันฟุตบอลไทยลีก ฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีสโมสรเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด สิบแปด สโมสร โดยผลการแข่งขันของสโมสรที่ได้คะแนนสูงสุด ห้า อันดับแรก หลังจากจบการแข่งขันนัดที่ สิบเจ็ด แสดงได้ดังตารางนี้นะคะ มีทั้งหมด ห้า สโมสรเนาะ แล้วก็มีผลชนะ ผลเสมอ แล้วก็ผลแพ้ดังในตารางแบบนี้นะคะ ถ้าในการแข่งขันแต่ละนัด สโมสรที่ชนะได้ สาม คะแนน และสโมสรที่เสมอได้ หนึ่ง คะแนน สโมสรที่แพ้ได้ ศูนย์ คะแนน จงหาผลรวม ที่แต่ละสโมสรทำได้หลังจากการแข่งขันนัดที่ สิบเจ็ด นั่นก็คือปกติสมมุติว่าเราจะหาคะแนนของแต่ละ แต่ละสโมสรเนี่ย เราจะต้องมีอีกตารางหนึ่งแล้วเราก็รวมคะแนนถูกต้องไหมคะ ซึ่งแต่ละตารางนั้นเรามาดูว่าชนะกี่ครั้ง ได้กี่คะแนน อ่ะ ชนะ ถ้าชนะได้ สาม คะแนน ดังนั้น เราก็สามารถเอา สิบสาม คูณกับ สาม ใช่ไหมคะ เสมอได้ หนึ่ง คะแนนก็เอา หนึ่ง ไปคูณกับครั้งที่ชนะ แพ้ได้ ศูนย์ คะแนนก็เอา ศูนย์ ไปคูณแล้วก็มาบวกกัน แล้วก็รวมกันก็จะได้ตัวเลขออกมาดังด้านหลังนี้ แต่ทีนี้เราจะมาใช้ความรู้การคูณเมทริกซ์ของเราเอามาใช้ในการแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร นั่นก็คือโดยการที่เราเอาอะไรคะ เอาข้อมูลในตารางเอามาเขียนเป็นเมทริกซ์ใหม่ รวมถึงเอาคะแนนทั้งหมดเนี่ย อ่ะ คะแนนผลชนะ เสมอแพ้เอามาเขียนเป็นเมทริกซ์แล้วเอามาคูณกัน เราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมานะคะ อ่ะ วิธีทำ วิธีทำ เราให้ข้างบนเนี่ยเป็น A นะ เป็นเมทริกซ์ A นะคะ เห็นไหมคะ แค่เราใส่วงเล็บเข้าไป เราดึงตัวเลขออกมาก็จะกลายเป็นเมทริกซ์แล้ว จะได้เมทริกซ์ A ที่มีขนาดเท่าไหร่คะ ห้าคูณสาม เนาะ สิบสาม สอง สอง สิบสอง สาม สอง สิบเอ็ด หนึ่ง ห้า แปด หก สาม ยังไม่หมด เดี๋ยวเขียนต่ออีก เก้า สอง หก โอเค ได้เมทริกซ์ A มาแล้ว ต่อไปเมทริกซ์ B เป็นเมทริกซ์แสดงตาราง อ่า เป็นเมทริกซ์แสดงคะแนนที่ชนะ แสดงคะแนนที่ชนะ เขียนได้เป็นอะไรคะ ได้เป็นชนะ เสมอ แพ้ ทีนี้เรามาเช็ค เราจะเอาเมทริกซ์ A มาคูณกับเมทริกซ์ B เมทริกซ์ E เมทริกซ์ A มีขนาดเท่าไหร่คะ ห้าคูณสาม เมทริกซ์ B มีขนาด สาม คูณหนึ่ง ดังนั้นมีแถวและหลักที่เท่ากัน เราก็จะได้เมทริกซ์ใหม่มาเป็นเมทริกซ์ขนาด ห้าคูณหนึ่ง ถูกต้องไหมคะ อ่า A คูณ B เรามาหา A คูณ B เพื่อเราจะรวมคะแนนทั้งหมดนะคะ ที่ได้จากการแข่งขันนี้ โอเค จะได้เป็นอะไรคะ สิบสาม สอง สอง สิบสอง สาม สอง สิบเอ็ด หนึ่ง ห้า แปด หก สาม เก้า สอง หก คูณกับเมทริกซ์ สาม หนึ่ง ศูนย์ โอเค เราก็จะได้เป็นเมทริกซ์ใหม่ออกมา ซึ่งมีขนาดกี่แถวคะ ขนาด ห้า แถว หนึ่ง หลัก จะได้เมทริกซ์ใหม่ ขนาด ห้า แถว หนึ่ง หลัก โอเค แถวที่หนึ่ง หลักที่หนึ่ง แถวที่หนึ่ง คูณหลักที่หนึ่ง อ่ะ แถวที่หนึ่ง คูณหลักที่หนึ่ง จะได้ สิบสาม คูณสาม บวก สอง คูณหนึ่ง บวก สอง คูณศูนย์ แถวที่สอง คูณหลักที่หนึ่ง จะได้อะไรคะ สิบสอง คูณสาม บวก สาม คูณหนึ่ง บวก สอง คูณศูนย์ ต่อไปแถวที่สาม คูณหลักที่หนึ่ง จะได้ สิบเอ็ด คูณสาม บวก หนึ่ง คูณหนึ่ง บวก ห้า คูณศูนย์ โอเค ต่อไปเป็นแถวที่สี่ คูณกับหลักที่หนึ่ง จะได้ แปด คูณสาม บวก หก คูณหนึ่ง บวก สาม คูณศูนย์ สุดท้าย เอาแถวที่ห้าคูณกับหลักที่หนึ่ง จะได้เป็นอะไรคะ เก้าคูณสามบวกสองคูณหนึ่งบวกหกคูณศูนย์ แล้วก็เอาทั้งหมดมาบวกกันนะคะ จะได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย สิบสามคูณสามเป็นสามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกสองเป็นสี่สิบเอ็ด สิบสองคูณสามเป็นสามสิบหก สามสิบหกบวกสามเป็น สามสิบเก้า ต่อไปสิบเอ็ด คูณสามเป็นสามสิบสาม สามสิบสาม บวกหนึ่งเป็นสามสิบสี่ ต่อไปแปดสามยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหกเท่ากับสามสิบ ต่อไปเก้าสามยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสองเป็นยี่สิบเก้า โอเค ดังนั้นเราจะได้ตารางสรุปมาใหม่นะคะ ซึ่ง ตารางนี้แหละเป็นตัวบอกว่า อ้าว ในแต่ละทีมได้คะแนนเท่าไหร่ อ่า ดังนั้นเราก็สามารถสรุปได้ว่า บุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้คะแนนเท่าไหร่คะ สี่สิบเอ็ด True Bangkok United เท่าไหร่ สามสิบเก้า อย่างเงี้ยนะคะ เรียงลำดับกันลงมา นี่คือการ ใช้ประโยชน์จากการคูณเมทริกซ์เพื่อใช้ในการแก้ปัญหานะคะ โอเค จบแล้วนะคะ ข้อนี้ ต่อไปดูตัวอย่างที่สิบสามค่ะ ตัวอย่างที่สิบสามเขาบอกว่า บริษัทผลิตสีทาบ้าน แจ่มจริง มีสูตรในการผสมสีขาว สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน ให้เป็นสีอะไรบ้าง สีเขียวกะหล่ำปี เปลือกมังคุด สี เหลืองกล้วยหอม อ่ะ ทีนี้เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าเขาต้องการที่จะผสมกะหล่ำปี อ่ะ ผสมให้เป็นสีของกะหล่ำปี เขาจะต้องใช้ส่วนผสมสีขาวร้อยละแปดสิบ สีแดง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สีเหลือง สิบเปอร์เซ็นต์ สีน้ำเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ตารางนี้บอกอะไรแบบนี้ ฉะนั้น โอเค ทีนี้ข้อหนึ่งเนี่ยเขาต้องการอะไรคะ สีเขียวกะหล่ำปี หนึ่งร้อยหกสิบ ลิตร เปลือกมังคุด สองร้อย ลิตร แล้วก็กล้วยหอม หนึ่งร้อย ลิตร เราก็เอามาเขียนเป็นเมทริกซ์ใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาหาผลคูณของเมทริกซ์ เราก็จะได้ว่า แต่ละอย่างแต่ละส่วนผสมเนี่ยมันเท่าไหร่ อันดับแรกเราเขียนเมทริกซ์ A ไปก่อนเลยค่ะ เมทริกซ์ A เราจะใช้ตัวเลขที่อยู่ในตารางนี้นะคะ ใช้ตัวเลขที่อยู่ในตาราง แต่เนื่องจากตารางมีหน่วยเป็นอะไรคะ ร้อยละ ฉะนั้นมันจะต้องไม่เต็ม ใช่ไหมคะ ร้อยละ ร้อยละแปดสิบ หมายถึงอะไรคะ ศูนย์จุดแปด อ่า ร้อยละสิบหมายถึง ศูนย์จุดหนึ่ง อ่า ประมาณนี้นะคะ ดังนั้นเราก็จะได้เมทริกซ์ใหม่ขึ้นมานะคะ เป็นเมทริกซ์ A อ่ะ A เท่ากับ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเจ็ดสอง ศูนย์จุดแปดหก ศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งสี่ แล้วก็ ศูนย์ ต้องทำแบบนี้ออกมาเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าพวกนี้มันเป็นอัตราส่วนนะคะ คำว่าอัตราส่วนมันเต็มมันก็คือหนึ่ง ฉะนั้นส่วนที่เขามาให้มันก็คือเป็นส่วนที่น้อยกว่าหนึ่งเนาะ ฉะนั้นเราจะแปลงจากร้อยละก็คือแปดสิบสมมติอันนี้แปดสิบนะแปดสิบส่วนหนึ่งร้อยมันเท่ากับอะไรคะร้อยละแปดสิบเท่ากับ ศูนย์จุดแปด ดังนั้นตัวเลขนี้มาจากคำว่าร้อยละที่เขาให้จากข้างบนนะคะ จากโจทย์คำว่าร้อยละที่เขาให้จากโจทย์ เราก็จะได้ตัวนี้ออกมา ต่อไปเมทริกซ์ B ใช่ไหมคะ เมทริกซ์ B คือเมทริกซ์ใหม่ที่เราสร้างขึ้น นั่นก็คืออะไรคะ เราต้องเรียงลำดับไปเนาะ อันแรกเป็นกะหล่ำปี อันที่สองเปลือกมังคุด อันที่สามกล้วยหอม ฉะนั้นกะหล่ำปีของเราเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งร้อยหกสิบ เปลือกมังคุด สองร้อย กล้วยหอม หนึ่งร้อย ได้เมทริกซ์ใหม่มา เสร็จแล้วเอาสองเมทริกซ์นี้มาคูณกันนะคะ จะได้ จะได้ เอ บี เท่ากับเมทริกซ์ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเจ็ดสอง ศูนย์จุดแปดหก ศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ อันนี้เขียนลอกมาเฉยๆนะคะ แต่ให้มันอยู่ในรูปของการคูณกันนะคะ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ แล้วก็ ศูนย์ คูณกับอะไรคะ คูณกับ หนึ่งร้อยหกสิบ สองร้อย หนึ่งร้อย อ่า คูณกันเหมือนเดิมนะคะ เราจะได้เมทริกซ์ใหม่เป็นเมทริกซ์มิติอะไร เดี๋ยวเรามาลองเช็คก่อนเนาะ อันนี้ A ของเราเป็นเมทริกซ์มิติอะไรคะ มิติ สี่คูณสาม B เป็นเมทริกซ์มิติ สาม คูณ หนึ่ง ดังนั้นเมทริกซ์ใหม่ของเราจะได้เมทริกซ์มิติ สี่ คูณ หนึ่ง ถูกต้องไหมคะ โอเค อ่า สี่แถวนะ เมทริกซ์สี่แถว จะได้เท่ากับ อ่า เมทริกซ์สี่แถว อันแรกเอาแถวที่หนึ่งคูณกับหลักที่หนึ่ง อ่า จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดแปด คูณ หนึ่งร้อยหกสิบ ต่อไป ศูนย์จุดเจ็ดสอง คูณ สองร้อย บวกกันนะคะ บวกกันกับ ศูนย์จุดแปดหก คูณ หนึ่งร้อย อ่ะ ต่อไปเอาแถวที่สองคูณกับหลักที่หนึ่งเหมือนเดิมก็จะได้ ศูนย์ คูณกับ หนึ่งร้อยหกสิบ บวก ศูนย์จุดหนึ่งสี่ คูณ สองร้อย บวก ศูนย์ คูณ หนึ่งร้อย อ่า ต่อไปเป็นแถวที่สามคูณกับหลักที่หนึ่ง จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ หนึ่งร้อยหกสิบ บวก ศูนย์ คูณ สองร้อย บวก ศูนย์จุดหนึ่งสี่ คูณ หนึ่งร้อย ต่อไปเป็นแถวที่ สี่ คูณกับหลักที่หนึ่ง เราก็จะได้ว่า ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ หนึ่งร้อยหกสิบ บวก ศูนย์จุดหนึ่งสี่ คูณ สองร้อย บวก ศูนย์ คูณ หนึ่งร้อยหกสิบ ซึ่งทั้งหมดเนี่ย เราก็จะเอามาบวกมาคูณกันแล้วจะได้เท่ากับ สามร้อยห้าสิบแปด ยี่สิบแปด สามสิบ แล้วก็ สี่สิบสี่ อ่ะ ทีนี้เราสรุปได้หรือยังคะว่าเราจะใช้สีขาวสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินอย่างละเท่าไหร่ อ่ะ อันแรกคือสีขาวเนาะ ดังนั้นเราจะใช้สีขาวกี่ลิตรคะ สามร้อยห้าสิบแปด ลิตร ต่อมาคือสีแดง อ่า เป็น เป็นแถวของสีแดง ดังนั้นใช้สีแดง ยี่สิบแปด ลิตร ใช้สีเหลือง สามสิบ ลิตร และก็สุดท้ายใช้สีน้ำเงิน สี่สิบสี่ ลิตร เราถึงจะได้แบบที่เราต้องการ นั่นก็คือ สีเขียวกะหล่ำปี หนึ่งร้อยหกสิบ ลิตร สีเขียวเปลือกมังคุด สองร้อย ลิตร แล้วก็สีเหลืองกล้วยหอม หนึ่งร้อย ลิตร เป็นต้นนะคะ ส่วนข้อสองให้นักเรียนไปฝึกทำเองนะคะ โอเค